เฮ้ย ไอเมนี่ว่ามาเร็ว มาด้วย ไปโรงเรียนกันเถอะ
วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปหาอาหารประจำถิ่นของอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยบ้านเรา แล้วครูจะให้นักเรียนนะคะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนในสัปดาห์หน้าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
บ้านเรามีอาหารอะไร ก็อาหารทั่วไปที่ทุกที่กินปะ
นั่นสิก็เป็นพวกอาหารตามสั่งมั้ง
ลองคิดซิว่าถ้าเป็นเมนูสุโขทัยพวกเองอยากกินอะไรกัน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไง
ก๋วยเตี๋ยวมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ พวกเองไม่เคยเห็นเหรอ ไก่ย่างวิเชียรมีไข่กันทั่วประเทศ
งั้นวันเสาร์เราไปหาข้อมูลในตลาดกันดีไหม
โอ
โอเค
งั้นวันเสาร์เจอกันที่สถานีรถไฟนะ
มาแล้ว
รอนานปะ
ไม่แป๊บเดียว
สาวๆมาแล้วจ้า
งั้นเราไปเที่ยวไหนกันดี เราไปเดินเล่นแถว street art กันปะ
เอาดิ ไปดิ ไปกันแล้ว
ไปไปไป นี่ไงถ่ายตรงนี้อีกที่หนึ่ง
USA, America. You know America? Far away. <laughs> Now
เดินเล่นเหนื่อยละ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปไป
ไงร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านที่เราบอกเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวท้ายสวนค่ะลูก
แล้วสั่งเมนูอะไรกันดีล่ะ
ก็เราจะมาดูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเราก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสิ
จะมา5ถ้วย
ขอสั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ
5 ชามครับ โอเค
ครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้เสด็จประพาสที่จังหวัดสุโขทัย ได้ถวายก๋วยเตี๋ยวไทย ผู้ติดตามพระองค์ได้บอกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแปลกดีนะ ใช้ถั่วฝักยาว น้ำตาลปี๊บ ผักชีไทย และถั่วคั่วป่น นับตั้งแต่นั้นมาจึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย รสชาติก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะออกหวานนำ เพราะใช้น้ำตาลปี๊บ ถั่วฝักยาว หั่นเฉียงกรอบๆ เพิ่มความหอมมันด้วยถั่วลิสงคั่วป่น กับผักชีไทย นั้นจึงเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อืม อร่อย
เปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยลงตัวมาก
ใช่ถูกต้อง คุณลูกไม้คะคุณลูกไม้คะจากที่พวกหนูไปหาเมนูประจำถิ่นบ้านเรามาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมีเอกลักษณ์มากและอร่อยด้วย
พวกหนูจะขอคุณลูกไม้นำเมนูนี้ทำเป็นอาหารกลางวันให้น้องๆได้ไหมคะ
ดีเลย จะได้ส่งต่อความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนของเรา
เย้
ซึ่งเราก็ช่วยกันจัดเตรียมก๋วยเตี๋ยวให้กับน้องๆ พวกเราดีใจและภูมิใจที่เห็นน้องๆในโรงเรียนกินอาหารประจำถิ่นของบ้านเรา
โอ้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยน่ากินจัง
สวรรคโลกยังมีอาหารรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศบ้านเราชาวสวรรคโลกกันนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยพี่อร่อยไหม
ที่นี่สวรรคโลก บ๊ายบาย